กอจะเร่นพรออกตอนอย่างยมงผุดษาสนนทั้งหลายในอนตาตมาภาพก่อนได้มานั่งเ้านั่งคุยจากสี่แจงแถลงไขในวขอที่ว่าผู้สี่คุมทรัพย์หรือว่าผู้บอกคุมทรัพย์ใน ทางภูศาส,สนาว่าเพิ่นเบ้าว่าจังไดในส่วนมากแล้วคนเฮาในเมือถึกผู้อื่นว่าหรือว่าผู้อื่นใส่ให้เหตุหันเหตุหนี้หรือว่าถึกให้ในเมือ่อเฮากระทําพิษก็จะเกิดความบ่พอใจแต่ว่าในทางที่จริงแล้ว พุเธเจ้าได้ตรัสกับอานน์นว่าอานน,น์เฮาจากบอกพยายามกระทำกับพวกเจ้าอย่างทะนุถนอมคือกับพวกสร้างหมอที่กระทำแก่หมอที่ยังเปียกได้ดิบอยู่อ,นนอานน์เฮาจกขนาดแล้วขนาดอีกบ่มียุทธอ,นนอานน์เฮาจกสี่โทษแล้วสี่โทษอีกบ่มียุทธ ผู้ใดมีมาผลเป็นแกนสารผู้นั้นจังทนดูได้ตามที่พูทธอออได้ตรัสไว้แล้วเราจะเห็นได้ชัดเจนได้ว่าพูทธเจ้าโบแมนว่าสีธนุถนอมหรือว่าหักษาน้ำใจผู้ใดง,ง่ายๆที่คนที่กระทําพิษแม่จะได้ต่อว่าดังที่เพื่นได้ออก บัญญัติภาวินนยออกมาห้ามกระทําอย่างนั้นห้ามกระทําอย่างนี้ก็เพื่อขนาบเพื่อซี่โทษเพื่อให้เห็นโทษจึงได้เเวาต่อไปว่าคนเ่าควรมองหาผู้มีปัญญาในดใใที่ค่อยซี่โทษค่อยกล่าวคำหนับอยู่เสมอไปว่าคนนั้นแหละคือผู้ซีขุมทรัพย์ควรคบ บัณฑิตที่เป็นเช่นนั้นหมายความว่าผู้ที่บอกกล่าวว่ากล่าวตักเตือนเฮาแมน่นแม่นผู้ที่เป็นบัณฑิตในเมื่อเฮาก็ทำสิ่งใดลงไปที่มันพิษอย่างทำนองคลองธรรมันจะบอกและกล่าวมันเป็นไปในทางที่เป็นอกุศลก็จะห้ามไว้แม่นผู้นั้นคือผู้สี่ขุมศัพท์ตามที พระภูมิจะฝากเจ้าหรือว่าพระเจ้าเฮาได้บอกไว้เมื่อครบกับบัณฑิตสน,ตนิทนันอยู่ยอมมีแต่ดีท่าเดียวบ่มีแล้วบ่มีสวเลยแสดงว่าถ้าเขาครบกับบัณฑิตทีคนหรือว่าบุคคลที่คอยว่าคอยกล่าวคอยขนาในเมื่อเฮากระทำพิษแม้นจะดีขึ้นไปเรื่อยๆจะบ่ไปในทางที่สวนั่นแล้ว เขาทั้งหลายก็ควรพิจรนนารณาเบิ่งว่าผู้ที่อยู่ไก่ตัวเขาเพิ่นเหล่า,าเพิ่นว่าเพิ่นท้า,ายในเมื่อที่เขากระทําบด่ดีอย่างเช่นว่าแม่พ่อของเขาที่เพิ่นท้ายไปบ้างในยามที่เขาไปดินไปเที่ยวไปทํำแนวบ่ดีว่าถ้าแม่เพิ้นเป็น่วงไปก็จะหน้าคู่ไว้บ้าง คือคำคำสุภาษิตโบราณขอเราคำปากพอรมไมนีนกเกินทรณนีผู้ใดย,ย่ำยังนกหางจากเร่องเมื่อหนาไพหักว่าจะตานสองเกินน้ำตาลังบาปทอแฟนฝ้าเว้นกรม์ทอเป็นดินอะลรข้าทั้งหลายก็สังร่วมระวังในคนศึกษาเบิงให้ดีในข้อนี้ว่าปูกที่ว่าที่ก้าวเฮ้าเป็นคนแบบใดในเมื่อผู้ที่ห้าม ในเมื่อเขากระทำความส่วในเมื่อเขาทําสิ่งที่บ่ดีแม่ผู้นั้นเป็นบัณฑิตแต่ผู้ที่บวหามในเมื่อเขาทําความส่วใแห่งเงตื่มคนนั้นคือเป็นคนพา